เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในอะไรน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับไปชมกันเลยฮะ Draw แท็บทิกครับผมเฮ้ยของดีเพิ่มโฮครับผมที่เป็นกับดักครับขึ้นมือหนึ่งใบนะฮะ ทำการลิงก์ครับ ลิงก์เป็นแท็บทิกเซล่าครับผม บอกการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็เปิดใช้งาน ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นบนสนามได้ครับ แล้วก็เรียกแบบพิเศษครับจากใน deck ขึ้นมาบนสนามอีกหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็เรียกกับดักครับจากสุสานนะฮะ กลับขึ้นมาหมอบได้นะฮะ แล้วก็นำกับดักครับขึ้นมาหมอบบนสนามได้หนึ่งใบนะฮะ ทำการ Exceed ครับผม Exceed ออกมาเป็นแท็บทิกครับ ถอดวัตถุดิบออกครับสามารถเพิ่มแท็บทิกครับที่เป็น monster ครับขึ้นมือหนึ่งใบฮะ เฮ้ยเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ หมอบการ์ดครับผม หมอบการ์ดเพิ่มครับ หมอบ5ใบเลยโอ้โหเต็มแผง Draw ไปดาร์โฮไปก่อน ทำลาย monster ทิ้งทั้งหมดครับ จะลงมาก่อนเลยเฟนริวครับผม รีมูฟการ์ดออกหนึ่งใบนะฮะ ลงมาเลยครับฟอสซิลไดนา หมอบการ์ดครับ3ใบครับผมและโจมตีไป400ก็เอาจบ turn ใช้งานโซเลมจัดเมนครับ ทำลายทิ้งครับผม หมอบการ์ดครับจบ turn Draw โจมตีด้วยฟอสซิลไดนาไปตี 1,200 ครับ จบ turn หมอบการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็จบ turn ไปนะฮะ Draw ตี จบ turn ฮะจบ turn ใส่ Draw ก็โจมตีไปก่อนครับ 1,200 ครับ ตี แล้วก็จบ turn เปิดใช้งาน เอาขึ้นมือมาก่อน Draw งั้นเอาขึ้นมือมาก่อน ลงไป นี่ยังไงล่ะ เปิดใช้งานดาร์กไบครับผม นิเกตทำลายทิ้งครับ แม็กซีทิ้งอีกรอบหนึ่ง ใช้งานครับเป็นเร็วครับผมดึงขึ้นมือหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ฟอสซิลไดนาลงไปใช้งานคอกเวิร์กไนท์ครับผมเพิ่มพลังโจมตี500เสร็จแล้วก็โจมตีด้วย เป็นริวครับผมและ ฟอสซิลไดนาครับผมปิดท้ายไปเลย GG
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
Draw Planet Pathfinder ครับผม ทำการ release ตัวเองครับเพื่อทำการเพิ่มเวท field ครับขึ้นมือ ชัวร์นั่นใหญ่ว่าแล้วคาทิล่าเล็กยอดฮิตนั่นเองเนี่ย เฟลลี่ลงมาก่อนนะผม ใช้เอฟเฟกครับนำการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบครับที่เป็นคาทิล่านะครับผม เฮ้ยไลฮาร์ดขึ้นมือแล้วก็ไลฮาร์ดลงมาแน่นอนนะ เปิดใช้งานก่อนนะผมเวท field เนี่ยเพิ่มคาดิล่าครับผม monster ครับจาก deck ขึ้นมือหนึ่งใบนะฮะ นำสแกคอคาทิล่าขึ้นมือครับผม แล้วก็ใช้งานคาทิล่าทิโอซิตนะฮะ นำยูนิคอร์นขึ้นมือครับ และเพิ่มการเวทมนต์ครับที่เป็นคาทิล่าครับขึ้นมือ1ใบนะฮะ คาทิล่าเบิร์ดขึ้นมือมานะครับผม จังหวะนี้ครับ ทำการ Exceed ก่อนนะครับผม ออกมาเป็นคาทิล่าแชงกิล่าครับ น้องเห็บหมานะฮะ และไลฮาร์ดลงมา ใช้งานเอฟเฟกครับทำการรีมูฟการ์ดออกครับผม1ใบฮะและเปลี่ยนเป็นเลเวล7ครับ ผมโดน3ว่ะโอ้โห ล็อก1ช่อง กดใช้งานครับคาทิล่าเบิร์ดครับผม เรียกแบบพิเศษครับมอนเตอร์คาทิล่าครับผมจากในสุสานครับหรือจากที่โดนแบนก็ได้ครับ1ใบครับขึ้นมาบนสนามนะฮะ นำโอเกอร์ครับขึ้นมาครับผมแล้วก็เพิ่มกับดักครับขึ้นมาบนมือได้1ใบนะฮะ คาทิล่าพรีเพอเรชั่นนะครับผม ทำการ Exceed นะฮะ อะไรฮาร์ดลงมาครับผม จบ turn draw เรียกแบบพิเศษครับ คาทิล่าครับ จากใน deck ขึ้นมือมาหนึ่งขึ้นมาบนสนามครับผม ยูนิคอร์นขึ้นมาบนสนามนะฮะ ใช้งานคอสมิกไซโคครับผม บินไปก่อนเพื่อน ก็ลงมาแบบพิเศษเลย ไงล่ะ ก็ลงมาแบบพิเศษครับหรือลงมาแบบธรรมดาครับผมก็จะสามารถเพิ่มการ ด็อกมาติก้าขึ้นมือมาได้นะฮะ ขยันตรวจ top deck ซะด้วยสิ อุ้ยดูเต็มโควต้าด้วย5ใบนะฮะ โอ้หายไป2ก็แล้วเนี่ย ล็อกอีก1ช่องครับผม ก็ release ไปเลยละกัน ลงมาเลยครับผม เลือกช้อปปิ้งไปก่อน คอกเวิร์คครับ โจมตี ยูนิคอร์นไปก่อน มันก็เอาไปไลเกคิไป จบ turn จบ turn ใส่ draw
A few moments later.
แล้วก็จากไป ดังนั้น
Oh my God!
Draw จะลงมาก่อนเลยเฟลลี่ครับ เพิ่มเฟลลี่ขึ้นมือหนึ่งใบฮะ หมอบการ์ดครับผม ใช้งานคอกเวิร์กไนครับ และจบ turn บิเทียลลูเบเลียนครับผม ทิ้งลงสุสานครับ นำบิเทียลขึ้นมือหนึ่งใบครับผม เปิดใช้งานครับ แบนเดดดีเจียนนะ แล้วก็ ทำการใช้งานครับผม ลงมาบนสนามได้นะครับผม ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ รีมูฟออกครับแบบคว่ำหน้าครับผม เปิดใช้งาน Allure of Darkness นะฮะ เปิดใช้งานไปเลยครับผม ขึ้นมือไปก่อน แบนหนึ่งครับ แล้วก็ควิกลันนะครับผม เรียกแบบพิเศษครับ นี่ล่ะ Rocket Cancer ลงมา เปิดใช้งาน Dogmatika Punishment ครับผม ทำลายทิ้ง เฮ้ย ยังจะมีอีกเลยทำการเพิ่มครับ มังกรขึ้นมือหนึ่งใบนะฮะ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับจากบนมือนะครับผม แล้วก็เพิ่ม Rocket Caliber ขึ้นมือนะฮะ อ้าว สังงั้น Draw โอ้โหกับดักล้วนอย่างนี้ ไม่คิดจะมี monster ให้เลยเหรอ หมอบการ์ดครับผม หมอบ4ใบครับจบ turn จบ turn ใส่ Draw จบ turn จบ turn ใส่ด้วย
กวนตีนขมับแม่ง
Draw โอ้โหของแรมาแล้ว ลงไปเลยครับเฟลลี่ครับผม ใช้งานเอฟเฟกต์เฟลลี่ครับ เอาคาจิล่าขึ้นมือมา1ใบ เปิดใช้งาน ผมจะให้เขาเด้งขึ้นมือไปซะ หมอบครับ และโจมตี ตีโดยตรงด้วย 2,400 นี่ล่ะ 2,400 จบ turn เฟลิลงมา เปิดใช้งานด็อกพาติก้าพูนิทเมนครับ ปิวไปก่อนเพื่อน ซอสโซครับ เด็กซอสโซก็มีเหรอเนี่ย ลงมา เปิดใช้งานดาร์กไบครับผม นิเกต ปิวไปซะ จบ turn Draw โจมตีไปเลยละกันนะฮะ ตี เรียบร้อย จบ turn เป็นหลีลงมา ใช้งานด็อกมาติก้าพูนิดเมนครับ ปิวไปก่อนเพื่อน หมอบการ์ดหนึ่งใบครับผมจบ turn draw ลงมาเลย หมอบเพิ่มครับ และทำการโจมตีไปครับผมด้วยด็อกมาติก้าตัวนี้ฮะ ตีอ้าวดังนั้น ปิวไปครับเพื่อนปิว ตีโดยตรงไป เป็นหลีนี่ล่ะ 2,400 จบ turn เปิดใช้งานไลเกคิครับผม เด้งขึ้นมือครับ ทำลายไปเพื่อน ลงมาแล้วครับซอโซออฟโมเย่ครับผม ด็อกมาติก้าพูนิดเมนครับ ปิวไปอีกหนึ่งใบครับผม จบ turn draw ลงมาเลยครับเป็นหลีครับผม แล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่งด็อกมาติก้า S นะครับผม ตีไป นี่ล่ะ ตีด้วยเฟลลี่ครับ 2,400 โจมตีโดยตรง จบ turn เปิดใช้งาน Infinite Impermanence ครับผม release ตัวเองครับผม จะเอาให้ได้ครับผม จะเรียกให้ได้อย่างนี้ก็ต้องปิวดีครับ ปิวไปก่อน อ้าว ไปเฉย Draw ฝั่งนู้นจะมาพร้อมกับ deck อะไรครับเนี่ย Danger ครับผม ทิ้งหนึ่งใบลงสุสานนะ ลงมาบนสนามแบบพิเศษได้นะผม จบ turn Draw หมอบการ์ด4ใบครับ โอ้โหโคตรผิดมือลั่น จบ turn อะไรครับเนี่ย เอาไงต่อเลยเพื่อน ตีมาก็ตายคู่นะเพื่อนนะ แต่ตายคู่มันไม่คุ้มนะเพื่อน คิดดีๆนะเพื่อนนะ เพื่อนจะเหลือ พลังโจมตีแค่300เองนะอีกตัวหนึ่งอะถ้าเพื่อนตีมานะ อ้าว เพื่อนยอมแพ้เฉย
มึงเล่นออกมาจากใจแล้วเมื่อไหร่ก็ดี
Draw ลงไปก่อนครับดอกมาดิก้าครับผม เปิดใช้งานครับผม เฮ้ย Infinite Impermanent ครับ นิเกต จบ turn อันนี้เป็นไม้ล่อไปก่อนนะ ให้เขาตีมา แต่รอบหน้าฟอสซิลไดนามาพร้อมกับพวกนี้เลย หมอบการ์ด1ใบครับผม ล็อกเก็ตครับ รีชาร์เจอร์ครับ หมอบการ์ด1ใบครับ ตอนนี้หมอบไป2แล้วนะฮะ ยังไงต่อ ลิงก์ครับผม เป็นสไตรเกอร์ดราก้อนลงมานะฮะ ทำการเพิ่มครับ บูทเซกเตอร์ลันครับ ขึ้นมือนะครับผม ต้องใช้แล้วไหมบูทเซกเตอร์ลันนะเพื่อน ใช้บูทเซกเตอร์ลันครับผม เรียกแบบพิเศษครับ ล็อกเก็ตครับ แล้วก็ใช้งานครับผมของสไตรเกอร์ดราก้อนนะครับผม ทำลายตัวเองทิ้งครับ เพิ่มการ์ดขึ้นมือ1ใบแล้วผม เป็นตัวเมื่อกี้นั่นเองนะฮะ เรียกแบบพิเศษครับผม นี่ล่ะ ล็อกเก็ตรีชาร์เจอร์ครับ ป้องกัน 2004 Battle Phase อ่ะ จบ turn Draw ลงมาเลยครับ ฟอสซิลไดนานะฮะ เปิดใช้งาน Bandit Beast นะครับผม หมอบการ์ดนะฮะ แล้วทำการโจมตีไป นี่ล่ะมงด้วยไดนาไปหนึ่งทีครับ เปิดใช้งาน Every Match ครับผม หมอบการ์ดหนึ่งใบนะฮะ จบ turn Draw หมอบการ์ดหนึ่งใบครับ ลงไปเลยใช้งานเอฟเฟกต์ครับผม ด็อกมาติก้าครับนี่เอาพูนินเม็ดขึ้นมาบนมือ หมอบการ์ดครับและตีไป3ตัวครับ ตี ตีมงไปหนึ่งทีด้วยฟอสซิลไดนาครับผม จบ turn ใช้งานครับ Bandit Legion นะฮะ แล้วก็ยอมแพ้ เจอ ไอ้เหม่งหม่งเป็นไงล่ะแพ้กันเลยทีเดียวจีจี้ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ deck Special Summon นะครับผมอะไรเอ่ยนะฮะ จริงๆผมก็ยัง move on จาก deck นี้ไม่ได้อะผมยังติดใจกับการ์ด Vanity อยู่นะครับแล้วก็ Fossil Dyna ก็เลยกลับมาจัดใหม่อีกรอบนึงนะครับผม ก็สนุกดีครับคลิปนี้ครับผม ถ้าเรียกออกมาได้ก็ถือว่าเหวอครับ จริงฝั่งนู้นก็จะเรียกแบบพิเศษไม่ได้เขาก็จะหมอบหมอบลงมาแบบปกติเลยนะ เหมือนนะอารมณ์แบบว่าเหมือน ยูกิสมัยเริ่มต้นครับผม ป้องกันโจมตีแบบนั้นเลยครับ นะแล้วก็เราก็จะใส่การ์ดทำลายขึ้นมาแบบเยอะนิดนึงนะอย่างเช่นทำลาย monster ทำลายเวทมนต์กับดักอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับผม See you again ทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะฮะ จะเป็นคลิปอะไรกันนะครับก็ติดตามรับชมกันครับบ๊ายบาย